จ๋า ห้องเลิศมากเลยที่ EP แรกที่เราถ่ายไปเมื่อกี้ออกมาจากห้องนอน ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยออกแบบไม่เหมือนกันนะ 54 ก็คือ 54 Place ค่ะทุกคนอ่านว่า 54 Place นะจ๊ะ Hotel ดูเลิศมาก มีคาเฟ่สวยงาม ถนนคือเข้ามาในซอยสุพหล 54 จำง่าย 5454 นะฮะ ชื่อเหมือนหนังเลยอ่ะ เคยมีหนังเรื่อง 54 อ่ะ หนังเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืน แต่นี่คือโรงแรมหรูนะฮะ กันเองมากๆเลยน้องชอบมากเลย น้องเขาเป็นมิตรมากเนี่ยคือมีความเป็นส่วนตัว ซึ่งเราถือว่าเลิศอ่ะ นี่ดูสิ มีต้นไม้ต้นสนต้นจำปีจำปาอยู่ตรงนู้นด้วยนะติดกันเลยค่ะ เลิศจ้ะทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินออกไปนะจะได้รู้ว่าไม่ได้ไกลจากกันจากโรงแรมเนี่ยค่ะ เดินประมาณ100 เมตรทุกคน ก็จะถึงทางที่จะเลี้ยวซ้ายขึ้นรถไฟฟ้าสะพานใหม่ ซึ่งตรงข้ามกับสะพานใหม่ก็คือตลาดยิ่งเจริญทุกคนนี่ฮะ บรรยากาศกันเองมากเลยแบบว่าเหมือนกับเรามีบ้านอยู่ในซอยนะฮะแต่เป็นโรงแรมหรูทุกคน นะฮะเราจะบอกต่อให้โลกรู้นะฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ นี่ฮะในซอยก็จะมีห่อหมกทะเลย่างของคุณป้าด้วย น่าทานมากเลยนี่ฮะมาพักที่ 54 Place Hotel แล้วก็มาของกินจะอยู่เนี่ยฮะหาไม่ยากเลยทุกคนจ๋าแล้วตรงนี้ก็จะมีขาหมูขนมจีน นะฮะนี่ฮะ รถวินมอเตอร์ไซค์จะเยอะหรือจะเดินแบบว่าชิวๆ100 เมตรเองทุกคน100 กว่าเมตรนะฮะ พหลโยธิน 54ฮะนี่ขาหมูขนมจีน เขาเปิดที่ไหนอะไม่เห็นปิดไม่เห็นปิดอยู่หรอ หรือว่าเข้าไปข้างในทุกคน อยู่ข้างในหรอ อุ้ยก็จะมีเนี่ยฮะเรามาแต่เช้าเขายังไม่เปิดกันกะเพราโบราณก็มีในซอยนะฮะทุกคนนี่ฮะปากซอยต้นซอยเห็นไหม เนี่ยรถไฟฟ้าไปถึงคูคตเลยเส้นนี้นะจ๊ะคปอ.ฐานทัพอากาศอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ที่เราจะต้องเข้าในซอยพหลโยธินเนี่ยพหลโยธิน 54 นะฮะก็คือตลาดสะพานใหม่ค่ะสถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่ทุกคนนี่ฮะเห็นแล้วยังฮะทางขึ้นรถไฟฟ้า นี่ฮะ ตรงข้ามกับ 54 Place นะฮะข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็นตลาดสมุนไพรยิ่งเจริญที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเลยนะครับ นี่ฮะ เราเดินมาอีกนิดนึงไม่กี่ก้าวก็จะพหลโยธิน 52 ซึ่งจะเป็นทางขึ้นรถไฟฟ้า สะพานใหม่นะครับ นี่ฮะทุกคนเลิศมากโอ้ยมาพักที่ 54 Place อ่ะไม่ไกลจากดอนเมืองมีรถตู้บริการรับส่ง ส่งตอนเช้าฟรีฮะทุกคนส่งไปขึ้นสนามบินนะ ฟรีฮะ เนี่ยเราขึ้นมาชั้นบนของสะพานใหม่รถไฟฟ้า BTS เดี๋ยวเราไปชมกันนะเครื่องบินทุกคน นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ซูมไม่ได้ฮะทุกคน นี่ฮะทุกคน54พหลอยู่ตรงนี้52อยู่ตรงนี้ นะฮะ เราก็เดินใครจะมาอยู่ที่นี่พักที่นี่ของกินเยอะมาก นะฮะตลาดยิ่งเจริญนะฮะ ดังนะตลาดเนี่ยของกินเพียบ เนี่ยเดินลงไป ถึงแล้วตลาดยิ่งเจริญจ้ะทุกคนนี่ฮะ ของกินว้ายของกินเยอะมากเลยทุกคนจ๋า นี่ฮะ นี่ฮะกว้างขวาง มีที่นั่งทาน แบบนี้เลยฮะ นี่ฮะร้านรวงนะฮะ นี่ฮะอาวุธเป็ดผูกน้ำผึ้งนะฮะ อุ้ยน่าทาน นี่นะครับทุกคนบรรยากาศพหลโยธินจะเป็นแบบนี้ซึ่งจะมีโรงแรมที่ดีที่สุดก็คือ54 Place เพราะบางคนบอกว่ามาพหลโยธินจะพักที่ไหนดีอะไรประมาณอย่างเงี้ยถ้ามาตลาดยิ่งเจริญสะพานใหม่ดอนเมืองต้องนี่ฮะ54 Place บรรยากาศหรูมากกันเองมากเงียบสงบส่วนตัวมากเขาไม่มายุ่งวุ่นวายกับเราฮะบรรยากาศน้องๆก็กันเองนะไม่ใช่หมายความว่าไม่ยุ่งวุ่นวายแล้วเขาจะไม่ดูแลเขาก็ดูแลนั่งให้เราคำปรึกษาเราถามทางได้ตอบดีมีเป็นความเป็นมิตรนะฮะเลิศมากนะฮะ54แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟฟ้าฟรีเพราะว่าตรงนี้เราสามารถนั่งรถไฟฟ้าฟรีจาก54 Place ไปถึงคูคตแล้วก็ ไปถึงจตุจักรทุกคนสะดวกสบายมากทุกคน เดี๋ยวเราไปรับตั๋วก่อนนะ นี่ฮะทุกคนได้บัตรฟรีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปกันทุกคน นี่จ้าเราเข้ามาแล้วนะฮะ นี่ฮะ ได้บัตร ขึ้นไปแล้วนะจ๊ะนี่ฮะทุกคนลงไปตรงนี้เอง54 Place เห็นไหมรถขบวนใหม่มานั่งฟรีฮะทุกคนไปลงหมอชิดนะฮะหลังจากนั้นใครจะต่อไปสยามก็นั่งรถตามอัธยาศัยค่ะทุกคนสะดวกสบายมากเห็นไหมเหมือนมีราชรถมาเกยมีที่พักหรูๆอยู่แถวแถวพหลโยธิน54 Place นั่นเอง โรงแรมเลิศ